สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 4 นะครับ ชุดนี้ผมเอาชุด พระเก็บสะสมนะครับ เอามาถ่ายรูปแล้วก็มาตั้งราคานะครับ ทั้งชุดนี้ผมขอ 10 ล้านนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวมาดูกันนะมีอะไรบ้างนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็น ซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ เนื้อสวยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือก่อน ชุดนี้เก็บมาประมาณน่าจะเกือบ10 ปีครับ เนื้อสวยครับ ผิวตึงหลังสวย เฉลี่ย ซุ้มกอพวกนี้ก็ประมาณ2ล้าน2ล้าน5ครับ ต่อไปมาดู วัดระฆังนะครับ องค์นี้สวยนะครับ เป็นพิมพ์ยุคต้นครับ เนื้อพระสวยมากครับ ผิวนี่แข็งกับเป็นหินครับ วัดระฆังยุคต้นอีกองค์นะครับ ผิวสวย อันนี้หลังกลับมาตะกี้หลังเรียบนะครับ ต่างกัน2พิมพ์บล็อกหลังนะครับ แล้วก็ ซุ้มกอทรงเครื่องนะครับ 13 ห่วง เนื้อสวยครับ องค์นี้ครับ หายากสุดๆ นางพญานะครับ นางพญาเขาโค้งครับ องค์แร่ลอยนะครับ เก็บมานานแล้วครับชุดนี้ แล้วก็มีซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนี้เป็นหินแล้วครับ หลังกลับมา ครับ เก่าสึกตามอายุนะครับ ต่อไปก็ซุ้มกอครับ นี่ครับ มี เห็นเม็ดแร่ครับ อันเม็ดมะขามนะครับ แถวนี้ครับ ซุ้มกอหอมยึกเนื้อประมาณนี้หมดเลยครับ แล้วก็มี พิมพ์ระฆังนะแต่ฝากกุบางขุนพรหมนะครับ ก็เรียกได้ทั้งสองพิมพ์ครับ เนื้อในแบบเป็นหินปูนครับ แล้วก็มี เกศทะลุซุ้มนะครับตรงนี้สวยมากครับ ผิวในแบบ เก่า สึกตามอายุนะครับ หลังสวย เกศทะลุซุ้มครับอกวีครับ ทรงโดยรวมก็คือเข้าตำราหมดเลยครับ หลังสวยครับ ชุดนี้ผมแถมขุนแผนให้เลย เลี่ยมทองเลย พิมพ์ บอกทาทองกับหายากครับ แล้วก็แถมนี้เลย ลูกอมครับ หลวงพ่อทิม แล้วก็แถมชินราชด้วย ชินราชได้ 2-3 แสนแล้วครับ แล้วก็แถมหลวงพ่อลีครับ จุ่มหลัก เป็นพระที่มีอนาคตนะครับ ชุดนี้ โอเคครับ ทั้งเซตนี้ขอ10 ล้านครับ รายละเอียดไลน์คุยกันครับผม โอเคครับ